อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูกลิงก์อยู่ใน Description ครับผม เอาละครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Action Souls-like ที่เตรียมจะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมในงานเกมปลายปีนี้นะฮะกับ Phantom Blade Zero เตรียมเผยวันจำหน่ายในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบห้า อย่างแน่นอนนะครับอ้างอิงจากประกาศใน Twitter ของงาน The Game Awards นะครับที่มีการปล่อยตัวอย่างแบบสั้นๆของเกม Phantom Blade Zero ออกมาพร้อมกับยืนยันว่าในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบห้า จะมีการประกาศวันวางขายของเกมในช่วง World Premiere อย่างแน่นอนหลังจากที่ทาง S-Game ได้นำเวอร์ชัน demo ของเกมไปโชว์ตัวในงานเกมต่างๆทั่วโลกมาก่อนหน้านี้แล้วและก็ตัวเกมจะลงให้กับ พี เอส ห้า และก็ พี ซี คาดว่าน่าจะบน Steam ด้วยในนี้ Phantom Blade Zero ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองจากผู้พัฒนาจากประเทศจีนด้วยกราฟิกที่สวยงามโดดเด่นและระบบการเล่นที่รวดเร็วสะใจถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีคนตั้งตารอคอยกันอย่างมากมายและก็รอกันมานานส่วนตัวเกมจะออกมาดีหรือไม่ที่เดี๋ยวถ้ามีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาให้ทราบในอนาคตนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าผู้เล่นต้องมาก่อนครับกับผู้ให้เสียงพากย์แอสตาเรียนเชื่อว่าเหตุผลที่ Baldur's Gate สาม ประสบความสำเร็จเพราะคิดถึงผู้เล่นก่อนผลกำไรครับทางคุณนิวนิวบอลครับนักแสดงผู้ให้เสียงพากย์แอสตาเรียนตัวละครขวัญใจผู้เล่น Baldur's Gate สาม เชื่อว่าหัวใจสำคัญของความสำเร็จอย่างล้นหลามด้วยยอดขายหลายสิบล้านชุดและรางวัลเกมแห่งปีมากมายมาจากการที่ Larian Studio ผู้พัฒนาเกมเลือกที่จะให้ผู้เล่นมาก่อนผลกำไรจากการพูดคุยบนเวทีงาน Rhode Island Comic Con ที่มีนักพากย์ห้าคนของเกมคุณนิวบอลให้ความเห็นว่าทำไมเกม อาร์ พี จี ภาคล่าสุดของ Baldur's Gate ถึงประสบความสำเร็จโดยยกตัวอย่างเรื่องการเพิ่มสรรพนามให้กับผู้เล่นมากขึ้นในช่วงท้ายของการพัฒนาคุณนิวบอลกล่าวไว้ครับว่าถ้าเราต้องแก้ไขอะไรสักอย่างพวกเขาก็คือ Larian Studio นะครับก็จะยอมทุ่มเงินและทำมันพวกเขาเพิ่มสรรพนาม they them เข้าไปทั้งที่มีต้นทุนแบบมหาศาลมากๆเพราะผมพยายามจะคำนวณคร่าวๆในหัวว่ามันน่าจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่มันโคตรบ้าบอและตัวเลขของผมยังอาจต่ำกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำแต่พวกเขาก็ทำมันอยู่ดีเพราะพวกเขาจะให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนที่สะท้อนอยู่ในเกมซึ่งต้นทุนที่คุณนีบอลพูดถึงน่าจะหมายถึงจำนวนชั่วโมงที่ต้องใช้ในการบันทึกเสียงเพราะนักแสดงจำเป็นต้องบันทึกหลายเวอร์ชั่นของแต่ละประโยคที่ไม่เพียงแต่มอบตัวเลือกที่หลากหลายให้กับผู้กำกับเท่านั้นแต่เพื่อให้มีเวอร์ชันที่แตกต่างกันตามสรรพนามที่ให้ใช้งานด้วยซึ่ง Baldur's Gate สาม อัดแน่นไปด้วยบทสนทนา ปริมาณมหาศาลจึงเป็นไปได้ว่าการเพิ่มสรรพนามเพียงชุดเดียว ก็ทำให้ทีมงานพากย์ต้องใช้เวลาบันทึกเสียงเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบชั่วโมง แล้วก็คุณนิวบอลกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า ผมว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ อย่างที่เรารู้และเห็นกันอยู่แล้วจากเกม Larian และเกมอื่นๆหลากหลายแนวในวงการเกมที่ออกมาหลังจากนั้น ถ้าคุณให้ความสำคัญกับผู้เล่นก่อนผลกำไร คุณก็จะสร้างเกมที่ดีขึ้นออกมา มันจะได้เสียงตอบรับที่ดี และคุณก็อาจจะทำยอดขายได้มหาศาลด้วย ซึ่งก็เป็นข้อมูลเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเออเกมอ่ะถ้าคิดถึงผู้เล่นก่อนกำไรมันก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะที่ผ่านมาก็เห็นหลายๆเกมที่แบบว่าค่ายเกมหวังฟันกำไรหวังเอาเม็ดเงินมากกว่าความสุขในการเล่นเกมของผู้เล่น ซึ่งปีนี้ผมเห็นหลายเกมเลย มันน่าเศร้าจริงๆครับ ถ้าผมจะชก Call of Duty Black Ops เจ็ด เพราะเรื่องทำเกมชุ่ยๆหาตังเอากำไรเนี่ย ผมก็คงพูดได้ด่าเช้าด่าเย็นเลยครับ ไม่ต่างกันนะ ส่วนใครที่ได้เล่น Baldur's Gate สาม เห็นด้วยหรือไม่กับข่าวตรงนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePuF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวลือเกี่ยวกับเกมสยองขวัญชื่อดังที่อาจจะไม่ได้มีภาคใหม่ ในตอนนี้ก็คือโดนดองไปยาวๆนั่นแหละฮะกับหรือว่าแฟรนไชส์ Dead Space อาจโดนดองยาวๆ เพราะทาง อี เอ ไม่มีแผนที่ทำภาคใหม่ในตอนนี้นะครับรายงานล่าสุดจากทาง Insider Gaming ระบุว่าเราอาจจะไม่เห็นภาคใหม่ของ Dead Space ซีรีส์เกมสยองขวัญเอาตัวรอดในอวกาศเร็วๆนี้ เพราะ อี เอ ยังไม่มีแผนที่จะทำภาคใหม่ โดยแหล่งข่าวเปิดเผยกับ Insider Gaming ว่าซีรีส์นี้โดนดองไปยาวๆรวมถึงแนวทางของ อี เอ ในตอนนี้ก็อย่าคาดหวังว่า อี เอ จะหยิบ Dead Space มาทำภาคใหม่เร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ reboot remake หรือว่าภาคต่อ ด้วยการที่ข่าวล่าสุดนะครับจะได้ที่ผมไม่ได้ทำคลิปไปก่อนหน้าก็คือเรื่องของ อี เอ ตอนนี้โดนซื้อกิจการโดยกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียทำให้กลายเป็นว่าเหมือน อี เอ มีปัญหาด้านการเงินนะครับ และก็มีการคาดหวังว่า อี เอ อาจจะขายสิทธิ์แฟรนไชส์ Dead Space ให้คนอื่นไปทำต่อ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า อี เอ จะกำลังมองหาคนซื้ออยู่จริงๆ แต่เป็นข้อมูลจากการพูดคุยกับบุคคลภายในบริษัทบางส่วน ที่รู้สึกว่า อี เอ อาจจะเลือกขายแฟรนไชส์นี้เพื่อเอาเงินไปชำระหนี้หลังจากปิดดีลในปีหน้านะครับอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่การประกาศหรือยืนยันใดๆจากทาง อี เอ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเช่นเดียวกับข่าวลืออื่นๆนะฮะ เพราะว่าข่าวลือของผมก็ค่อนข้างพูดถึงบ่อยนะครับในหลายๆคลิปข่าวเกม พยายามจะเป็นข่าวลือนะ จะไม่ใช่เป็น leak เพราะหลายคนจะไม่ชอบเรื่อง leak เท่าไหร่นะครับ ผมพยายามจะไม่เอา leak มาเล่าในข่าวนะครับ ผมเป็นคนที่เล่น Dead Space มาทั้งสามภาคนะ หนึ่ง สอง สาม เล่นมาหมดสยองขวัญทุกภาค แต่เพราะภาคสามมัน drop ไปนี่แหละทำให้การจะเขียนภาคสี่ออกมาหรือภาคใหม่ๆออกมามันก็แอบลำบากหรือภาคหนึ่งรีเมคมันก็ยังทำออกมาได้ มันก็ดีแหละ แต่ยอดขายมันไม่ได้ดี ซึ่งก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับ Dead Space ใครที่ได้เล่น Dead Space เป็นไงบ้างก็คอมเมนต์มากันได้นะครับหรือมีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePuF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมมอนฮันเวอร์ชัน Turn-Based ที่เกือบจะกลายเป็นแนวเกมอื่นไปแล้วนะครับ กับผู้กำกับ มอนฮัน Story สาม ยอมรับเคยคิดจะเปลี่ยนภาคนี้เป็นแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ตามสมัยนิยมนะครับสำหรับเกม Monster Hunter Story สาม Twisted Reflection เป็นภาค สาม ของซีรีส์ Monster Hunter Story ที่พลิกโฉมเกมล่าแย้ให้กลายเป็นแนว เจ อาร์ พี จี แบบ Turn Based ซึ่งภาคนี้ก็ยังใช้การต่อสู้แบบ Turn Based เหมือนกับภาค หนึ่ง กับ สอง ที่เคยวางขายไปก่อนหน้านี้ แต่จริงแล้วด้วยความนิยมที่มากขึ้นของเกม อาร์ พี จี แนวแอคชั่นทำให้ทีมงานเคยคิดที่จะเปลี่ยนภาคนี้ให้เป็นแนวแอคชั่นตามกระแสเหมือนกัน จากการให้สัมภาษณ์กับทาง GameSpark นะครับ คุณเคนจิโอกุโระผู้กำกับ Monster Hunter Story สาม ยอมรับว่าในช่วงต้นของการพัฒนา พวกเขาสองจิตสองใจว่าควรเดินหน้าทำแนว Turn-Based ต่อเหมือนเดิม หรือจะเปลี่ยนแนวทางดี เขากล่าวไว้นะครับว่าทุกวันนี้เกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ได้รับความนิยมมาก และพวกเขาก็รู้ว่าเกมเหล่านี้ได้เสียงตอบรับที่ดีด้วย แต่เขาอธิบายว่าจุดเริ่มต้นของซีรีส์ Story ที่กลายเป็นเสาหลักของแฟรนไชส์มอนฮันก็คือความแตกต่างของภาคหลักที่เป็นแนวแอคชั่นซึ่งคุณเคนจิกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเหตุผลหลักที่มันกลายเป็นแนว อาร์ พี จี แบบ Turn-Based ใส่คำสั่ง เพราะเราอยากให้คนที่ไม่ได้เก่งการเล่นเกมแนวแอคชั่นหรือคนที่ชอบแนว อาร์ พี จี แท้ๆ มากกว่าสามารถสนุกไปกับเกมได้ ในทางกลับกันจุดแข็งของซีรีส์ Story คือการเล่าเรื่องและการจับและเลี้ยงมอนสเตอร์ นั่นคือสิ่งที่เราทุ่มเทใส่ใจอย่างหนักในภาคล่าสุด นอกจากนี้การที่ภาคหลักของซีรีส์มอนฮันพัฒนาระบบ gameplay แนวแอคชั่นไปไกลมากแล้ว คุณโอกุระเลยมองว่าการพยายามใส่ความเป็นแอคชั่นเข้าไปในซีรีส์ Story ทำให้เกมดูจืดชืดและโดนเปรียบเทียบกับภาคหลักซะมากกว่า คุณโอกุโระเลยมองว่าการพยายามใส่ความเป็นแอคชั่นเข้าไปในซีรีส์ Story ทำให้เกมดูจืดชืดและโดนเปรียบเทียบกับภาคหลักซะมากกว่า ยังไงก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่ามอนฮัน Story สาม จะไม่ดึงเอาความเชี่ยวชาญด้านเกมแอคชั่นของ Capcom มาใช้เลยซะทีเดียว แต่คุณโอกุโระกล่าวว่าเขาใช้องค์ความรู้ตรงนี้มาปรับเปลี่ยน gameplay บนแผนที่ให้มากขึ้น โดยเฉพาะการทำให้สภาพแวดล้อมโต้ตอบกับผู้เล่นมากขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นอยากลองทำอะไรต่างๆ และเพิ่มกลไกที่ทำให้แค่การเดินสำรวจมันก็สนุกแล้วนะครับสำหรับ Monster Hunter Story สาม Twisted Reflection เกมจะวางขายใน พี เอส ห้า Xbox Series Nintendo Switch สอง และ พี ซี บน Steam ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบหก นะครับ ใครอยากเล่นเกมล่าแย้แบบ Turn Based เกมนี้โคตรแนะนำครับ หรือว่าใครสนใจภาคหนึ่งและสอง ก็ไปเล่นกันได้นะครับ เป็นภาคที่สนุกใช้ได้เหมือนกัน ผมแนะนำจริงๆครับอันนี้โดยมีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePuF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมภาคีมือสังหารที่ต้องมีระบบเนี้ยอยู่ในเกมเอาออกไม่ได้ครับ เรื่องนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับผู้ช่วยผู้กำกับ เอ ซี Shadow ฝากถึงทีมทำภาคใหม่ว่า ระบบ parkour คือเสาหลักของซีรีส์ที่ควรให้ความสำคัญนะครับ แม้ว่า Assassin's Creed Shadow ภาคล่าสุดของซีรีส์ที่นำพาผู้เล่นไปยังยุคไซนาของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก จะวางขายมาแล้ว เก้า เดือน แต่ Assassin's Creed ภาคใหม่ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ แม้ว่าทาง Ubisoft เคยเปิดเผยถึงเกมภาคอื่นที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา แต่ล่าสุดหนึ่งในหัวหน้าของทีมพัฒนาคนหนึ่งของภาค Shadow ดูเหมือนจะมีข้อคิดฝากให้ทีมงานอื่นๆ ที่กำลังทำซีรีส์ Assassin's Creed อยู่ในตอนนี้ ซึ่งเขาบอกว่าให้ความสำคัญกับระบบการวิ่ง parkour ในเกมภาคถัดไปให้มากขึ้น ในฐานะที่เป็นเสาหลักของซีรีส์ โดยทางคุณซิมอน เลอเมคอมตัว ผู้ช่วยผู้กำกับเกมจาก Ubisoft Quebec และ Assassin's Creed Shadow กล่าวถึงบทเรียนสำคัญที่ได้จากการพัฒนาเกมนี้ในบทสัมภาษณ์กับทางสื่อ Games Radar โดยคุณเลอเมคอมตัวได้ชี้ว่าระบบการวิ่ง parkour เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ Assassin's Creed ดูเหมือนลดความสำคัญลงไปจนเป็นเบื้องหลังในภาคที่พลิกโฉมแนว อาร์ พี จี อย่าง Origin Odyssey และก็ Valhalla ส่วนหนึ่งเพราะโลกเปิดกว้างขนาดมือมาของภาคเหล่านั้น ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างหนาแน่นให้ปีนป่ายเหมือนกับเกมภาคเก่าๆของซีรีส์ แต่แผนที่ของเกมมักจะเต็มไปด้วย มหาสมุทรหรือพื้นทะเลทรายกว้างสุดลูกหูลูกตาที่คั่นกลางระหว่างสนามปีนป่าย ในรูปแบบเมืองขนาดใหญ่ และเขากล่าวต่อว่าเราพยายามแก้ไขเรื่องนี้ในเนื้อหาคอนเทนต์หลังเกมวางจำหน่ายของ เอ ซี Shadow และผลักดันแนวคิดนี้ภายในว่าระบบ parkour คือสิ่งสำคัญมาผลักดันให้เป็นระบบที่โดดเด่นจริงๆกันเถอะ ซึ่งภาคถัดไปของซีรีส์ก็คือ Assassin's Creed Jade ซึ่งว่ากันว่าจะเป็นเกมแนว Open World เต็มรูปแบบเป็นภาคแรกของซีรีส์ที่จะลงมือถือนะครับ และก็ Assassin's Creed Codename Hexe ที่ดูเหมือนจะเป็นการตีความในโทนหลอนขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นธีมแนวล่าแม่มดหรือยุคกลางสมัยนั้นนะฮะ สร้างโดย Ubisoft Montreal Studio ที่เคยมีผลงานจากภาค Valhalla นอกจากนี้ยังมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับ Assassin's Creed สี่ Black Flag เวอร์ชัน Remake ที่ต้องรอดูว่าจะมีการผลักดันระบบ parkour ในเกม ให้มีความสำคัญมากขึ้นหรือไม่นะครับ Assassin's Creed Shadow ภาคนี้มี สอง ตัวละครให้ได้เล่น คนหนึ่งคือยาสุเกะเป็นซามูไรครับ ซึ่งการเอาซามูไรไปวิ่ง parkour มันไม่เหมาะเอาซะเลยซามูไรวิ่ง parkour มันคงแปลกๆมากอะครับ จากชุดเกราะที่เขาใส่นะ แต่นาวเอะเขาเป็นนินจาครับ มันสามารถ parkour feeling คือ assassin ของแท้เลยแต่ก็นั่นแหละครับ ระบบ parkour เป็นระบบที่เราได้เห็นกันบ่อยๆ ในเกม Assassin's Creed แทบทุกภาค ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะนะ ซึ่งก็หวังว่า Assassin's Creed ภาคต่อไประบบ parkour จะยังมีความสำคัญและทำให้เกมมันน่าเล่นขึ้นยิ่งกว่าเดิม และก็หวังว่า Ubisoft จะทำเกมออกมาให้ดีหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ Ubisoft ดราม่าหนักมาก โดนชก โดนต่อยไม่พักเลยอันนี้ใครเป็นแฟน Assassin's Creed คิดยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePuF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตัวไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ